เช้าวันจันทร์ที่ 5 มิถุนายน 2566 ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ผมถือว่าเอ๊ะทำไมมันรู้สึกอากาศเย็นๆตื่นมาตอนตี 4กว่าๆเกือบตี 5เนี่ยยัง อากาศร้อนๆอยู่เลย นอนต่อสักพักหนึ่งอากาศเริ่มเย็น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 รู้สึก ไหนได้ฝนตก ที่นี่เมื่อวานเนี่ยวันที่ 4เนี่ยร้อนอบอ้าวตั้งแต่วันที่ 3มาเทียบผมมาถึง ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วฮะที่ขอนแก่นนะครับ แถวเลี่ยงเมืองขอนแก่นเนี่ย ใกล้กับบขส3รู้สึกเย็นสบายเลยอากาศเย็นมาก น่าจะตกมาหลายวันแล้วมันร้อนอบอ้าวมาหลายวันแล้ว เมื่อวานก็ทำท่าจะตก แต่ตกมาแบบ นิดเดียวเองไปปล่อย เมื่อก่อนกระถางต้นไม้จะอยู่บริเวณโน้น ใต้ต้นมะม่วงแต่ตอนนี้ต้นมะม่วง มัน ได้ล้มตายไปแล้วได้โค่นทิ้งไปแล้ว มันไม่ค่อยมีลูกแล้ว กิ่งก้านมันอาจจะ เซาะพื้นนะ รากไม่ใช่กิ่งก้านรากกิ่งด้วย นี่บริเวณกระถางต้นไม้ แล้วก็ ไม้ประดับไม้ห้อยเดินนะฮะ โอ้ฝนนะ น่าจะตกอีกนานอยู่นะดีเหมือนกันจะได้ชุ่มชื้นชุ่มเย็น ร้อนมาหลายวันละเมื่อวานก็ร้อนร้อนจนแบบอยู่ไม่ได้เลยข้างนอก ต้องเข้าไปนอน ข้างในเปิดแอร์ ผมร้อนมากดูน้ำนะฮะ สังเกตได้ว่า ทีนี้ชุ่มเย็นแล้ว ดินจะชุ่มน้ำทีนี้ อากาศจะเย็นแล้วความเย็นก็จะเริ่มมีละโอเค เย็นสบายเลย ไม่ได้ใส่เสื้อนะแต่ว่าก็ไม่หนาวแต่ไม่ร้อนสบายเลย อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสัก25 องศา เหมือนกับเปิดแอร์เบาๆอ่ะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ